การจัดองค์ประกอบเลขคี่เนี่ยจริงๆแล้วช่างภาพระดับโลกหรือว่าช่างภาพระดับมือโปรเนี่ยมักจะเอาไปใช้บ่อยๆเนาะมักจะเอาไปผสมกับเทคนิคอื่นๆ เพื่อนๆลองสังเกตดูก็ได้ครับจะสังเกตเห็นว่าภาพที่แบบสำคัญสำคัญภาพดังๆเนี่ย จะถูกนำไปใช้ปนอยู่เสมอเลย 5 เทคนิคง่ายๆถ่ายรูปให้ดูโปร part 5 สวัสดีครับผม GOLFGN นะครับมาถึงคลิปวิดีโอที่ 5 กันแล้วเนาะที่ผมได้พูดถึงเทคนิคง่ายๆในการถ่ายรูปให้รูปถ่ายของเพื่อนๆเนี่ยดูโปรมากขึ้นซึ่งเทคนิคที่ผมกำลังจะพูดในวันนี้นะฮะก็เป็นเทคนิคที่เล่นกับการรับรู้ผ่านทางสมองของทางผู้ชมคล้ายๆกับเทคนิคที่แล้วเลยที่ผมได้เกริ่นไว้ในวิดีโอที่แล้วเนาะว่าเทคนิคนี้เนี่ยเป็นเทคนิคเดียวกันเลยเทคนิคคล้ายๆกันเลยที่เล่นกับการรับรู้ผ่านทางสมองของทางผู้ชมซึ่งคลิปวิดีโอที่แล้วนะครับผมได้พูดถึงเทคนิค symmetry photography หรือว่าการใช้ถ่ายรูปแนวสมมาตรนะครับถ่ายการจัดองค์ประกอบแบบสมมาตรนั่นเองนะครับทำให้รูปดูน่าสนใจได้อย่างไรถ้าเพื่อนๆยังไม่ได้ดูนะครับสามารถย้อนกลับไปดูได้ที่ด้านบนนี้นั่นเองนะครับหรือว่าถ้าเพื่อนๆจะดูอยากดูวิดีโอนี้ให้จบก่อนแล้วค่อยย้อนกลับไปก็ได้เหมือนกันนะครับซึ่งถ้าเพื่อนๆนะครับเข้ามาเจอวิดีโอนี้คลิปวิดีโอนี้เป็นวิดีโอแรกนะก็ไม่ต้องกังวลเนาะเพราะว่าผมจัด playlist ไว้ให้แล้วเนาะว่าใน5เทคนิคเนี้ยแต่ละเทคนิคเนี่ยมีเทคนิคอะไรบ้างเนาะแล้วก็ถ้าเพื่อนๆเรียนเข้าไปเรียนรู้หรือเข้าไปดูจนจบแล้วเนี่ยรู้สึกชอบใจนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วก็ถ้ารู้จักเพื่อนๆที่กำลังหัดถ่ายรูปนะครับแล้วก็อยากจะรู้เทคนิคอะไรเพิ่มเติมเนี่ยสามารถส่ง playlist นี้ให้เพื่อนๆที่ชอบการถ่ายรูปดูได้นั่นเองนะครับโอเคเรามาเข้าเนื้อหาหลักกันในวิดีโอนี้กันดีกว่านะครับ ขอแนะนำให้รู้จักกับเทคนิค Rule of Odds นั่นเองครับหรือว่าการจัดองค์ประกอบเลขคี่นะครับการจัดองค์ประกอบเลขคี่เนี่ยเลขคี่มีอะไรบ้างครับก็อย่างเช่น 1 3 5 7 9 ซึ่งการจัดองค์ประกอบเลขคี่นะครับมีจุดเด่นตรงที่ว่าสามารถดึงความรับรู้หรือดึงความสนใจของผู้คนนะครับของผู้ชมภาพของเราเนี่ยให้สนใจภาพของเราโดยการเล่นกับการรับรู้ผ่านทางสมองซึ่งปกติแล้วสมองของคนเรานะสมองคนเราเนี่ย จะไวมากต่อการจับคู่วัตถุในภาพหรือว่าจับคู่วัตถุที่เราพบเจอนะครับเหมือนกับ เทคนิคที่แล้วนะครับสมองเราก็จะไวต่อความเท่าเทียมความรู้สึกสมดุลเหมือนกันนะครับทีนี้สายตากับสมองสัมพันธ์กันใช่ไหมพอสายตามองเห็นภาพที่เป็นวัตถุที่เป็นเลขคี่สมมติมี3อย่างเนี่ยครับ สมองเราจะจับคู่ วัตถุโดยอัตโนมัติ จะมี5อย่างก็จับคู่วัตถุโดยอัตโนมัติ นะครับก็จะทำให้บุคคลนั้นหรือว่าตึกนั้นหรือวัตถุนั้นโดดเด่นมากขึ้นนั่นเองนะครับซึ่งเทคนิค Rule of Odds นะครับหรือว่าการจัดองค์ประกอบเลขคี่เนี่ยจริงๆแล้วช่างภาพระดับโลกหรือว่าช่างภาพระดับมือโปรเนี่ยมักจะเอาไปใช้บ่อยๆเนาะมักจะเอาไปผสมกับเทคนิคอื่นๆในการถ่ายรูปอย่างเช่นแบบกฎ3ส่วนเงี้ย leading line framing หรือเทคนิคอื่นๆนะครับถ้าอยากให้รูปโดดเด่นมากขึ้น เอาเทคนิค Rule of Odds หรือการจัดองค์ประกอบเลขคี่เนี่ยเสริมเข้าไปด้วย เสริมเข้าไปในเทคนิคในการถ่ายภาพนั้นด้วย ซึ่งเพื่อนๆลองสังเกตดูก็ได้ครับ จะสังเกตเห็นว่า เอ้ยองค์ประกอบเลขคี่เนี่ย ภาพที่แบบสำคัญสำคัญภาพดังๆเนี่ย จะถูกนำไปใช้ปนอยู่เสมอเลย ปกติแล้วเนี่ยคลิปวิดีโอของผมจะพาเพื่อนๆเข้าไปชมภาพใน Pinterest เนาะเป็นแอปที่ผมชอบมากเลยในการหา inspiration หาแรงบันดาลใจในการถ่ายรูปหรือว่างานอาร์ตอื่นๆนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูแล้วกันเนาะว่าการใช้เทคนิค Rule of Odds หรือการจัดองค์ประกอบเลขคี่เนี่ยมีอะไรน่าสนใจกันบ้างมาทัวร์กันเลยครับ โอเค เรามาเข้าแอป Pinterest กันหน่อยดีกว่าครับ พอเข้ามาแล้วเนี่ยเดี๋ยวผมจะลอง search ผมเคย search แล้วเนาะ ว่า Rule of Odds Photography เพื่อนๆอยากจะลองหา Inspiration Rule of Odds เนี่ยเพื่อนๆเข้าตามมาดูได้เนาะแล้วพิมพ์คำนี้เลย ทีนี้มาดู โอ้ เห็นไหมครับว่าวัตถุ 3 อย่างเนาะจะทำให้เพื่อนภาพถ่ายของเพื่อนๆเนี่ยดูน่าสนใจมากขึ้นอย่างอันนี้ 18 composition rule of photo อันนี้ก็จะมีเป็นบทความเนาะสามารถลิงก์เข้าไปอ่านเพิ่มได้อย่างรูปนี้ครับ รูปหยดน้ำหยดน้ำ3ลูก เท่ดีนะ นี่ 1 2 3 4 5 นี่เราก็จะจับคู่ช้อน เองโดยอัตโนมัตินะครับ ช้อน 5 คันนะเป็นเลขคี่ ในอาหารในวงการอาหารก็น่าจะใช้เยอะอยู่นะ จัดวางสนุกมากเลย นี่ก็ช้อน 3 อัน น้ำผึ้งเหรอ โอ้ นี่ครับเหมือนกัน นี่ก็จะผสมกับเทคนิคกด 3 ส่วนด้วยเหมือนกันเนาะแล้วก็มีรูปคน 3 คนแล้วก็ใช้ การสะท้อนของน้ำด้วยเนาะ reflect สะท้อนของน้ำด้วย เท่ดีเท่ดี แล้วก็ iPhone Photograph School อ๋อ จริงๆ ผมขอ spoil ฟังหน่อยก็ได้ จริงๆ ผมเรียน ถ่ายรูปกับเว็บนี้กับที่นี่ครับ iPhone Photo School Photography School นั่นแหละครับ ที่ของทางอเมริกาเนาะ เป็นคอร์สออนไลน์สอนถ่ายรูปสอนอะไรผ่านทางโทรศัพท์ iPhone อย่างนี้ครับ จริงๆ ผมลงเรียนคอร์สนี้ไป ก็ทำให้ผมรู้สึกอินกับการถ่ายรูปเพิ่มมากขึ้นเนาะเพราะคนสอนเก่ง เก่งมากเลยนะครับ นี่ภาพนี้ดูแบบครอบครัวดีนะ ผมชอบ Guru Shot นะครับ ก็มีน้อง เหมือนจิ้งจอก องค์ประกอบดีมากเลยอะหมาจิ้งจอก3ตัว แล้วก็ โอ้ shape ของหน้า หมาจิ้งจอกเนี่ยก็เป็นสามเหลี่ยมดูพุ่งๆเนาะ ดูน่าสนใจมากขึ้น นี่ครับนี่โหนี่ ภาพแนว silhouette เนาะแล้วก็มี reflect ด้วยสะท้อน หลายๆเทคนิครวมกันเลยนะก็เป็นเทคนิค ถ้าจะให้วิเคราะห์เลยนะก็เป็นเทคนิคกด3ส่วนด้วย1เนาะเส้นของ เส้นแนวขอบฟ้าเนี่ยอัตราส่วน1:2เนาะแล้วก็มีใช้ rule of odds ที่ผมพูดในคลิปวิดีโอนี้นะคือมีวัตถุ3อย่างเนาะคน3คน แล้วก็ ออกแนว symmetry ด้วยนะครับก็คือสมมาตรแบ่งน้ำหนักเท่ากันบนล่างซ้ายขวาเท่ากันหมดเลย เป็นเทคนิครวมๆที่แบบโอ้ เป็นภาพที่รวมหลายๆเทคนิคเข้าด้วยกันนะ อย่างที่ผมบอกนะครับว่าเอาเทคนิค Rule of Odds ไปผสมด้วยก็ได้ ก็จะทำให้ภาพดูน่าสนใจมากขึ้นนี่ครับอย่างแบบถ่ายภาพอาหารก็ใช่ จัดวาง3อย่างเป็น object หลักจึ๊กจึ๊กจึ๊กสามเหลี่ยมสามเหลี่ยมก็จะทำให้ภาพดูน่าสนใจมากขึ้น คนนี้ก็สอนดีนะเนี่ยวัตถุหลัก3อย่าง ในจาน2ข้างนอก1อย่างเงี้ยครับ ถ้าเพื่อนๆอยากจะลองหัดถ่ายภาพแนว Rule of Odds เนี่ยก็แนะนำให้เริ่มจากวัตถุน้อยๆก่อนก็ได้ครับอย่างเช่นแบบ3รูปหา Object 3รูปแล้วลองหัดถ่ายดู ผมว่าเป็นการเริ่มต้นที่ง่ายแล้วก็ มันจะทำให้เราไม่กดดันจนเกินไปเนาะ โอเคประมาณนี้ดีกว่าว่าเป็นเทคนิคที่ไม่ยากเป็นเทคนิคที่ไม่ยากเลยแล้วก็สามารถเอาไว้ผสมกับเทคนิคอื่นๆได้ทำให้ภาพดูน่าสนใจมากขึ้นผมคิดว่าเพื่อนๆน่าจะได้ไอเดียเพิ่มมากขึ้นแล้วแหละ เนาะโอเคถ้า เพื่อนๆชอบใจนะครับในการที่ผมทำแบบนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะจะพยายามลงคอนเทนต์บ่อยๆนั่นเองนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วก็มี <laughs> เพื่อนๆที่เป็น Subscriber นะครับก็เริ่มมาตามผมเหมือนกันเนาะว่า ลงคลิปนึงแล้วก็หายไปนานเหมือนกันนะมัวไปทำอะไรอยู่ก็ขออภัยด้วยนะครับก็จะพยายามลงคลิปให้บ่อยมากขึ้นนั่นเองนะครับเพราะว่ากลัวเพื่อนๆจะคิดถึงกันโอเคถ้าเพื่อนๆอยากจะรู้หรืออยากให้ผมทำคอนเทนต์แนวไหนก็จริงๆลองส่งมาให้ผมดูได้นะว่าจริงๆแนวนี้ก็อยากดูนะหรือว่าข้อมูลอันนี้ก็อยากรู้เพิ่มมากขึ้นชอบสไตล์ในการเล่าเรื่องหรือว่าเอามาแชร์ข้อมูลของผมเนี่ยก็แนะนำผมได้นะโอเคเป็นห่วงทุกคนนะครับแล้วก็ดูแลสุขภาพกันด้วยแล้วเจอกันในคลิปวิดีโอต่อไปสำหรับคลิปวิดีโอนี้ สวัสดีครับ